ไม่มีพลาดเมนูใหม่กับร้านโปรดแถมยังเจอเมนูลับที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้น พอรู้ว่าถิงถิงเขาออกเมนูใหม่ผมนี่ก็รีบพุ่งตัวมาเลยค่ะเปิด Google Map เจอสาขาอารีที่อยู่ใกล้ๆพอดี
จัด
ไปชุดใหญ่เมนูใหม่ถิงถิง X โจบานอฟฟี่เมนูนี้เลยบานอฟฟี่มันโถมันโถร้อนๆราดซอสคาราเมลสุดพิเศษของโจบานอฟฟี่
เม มัน
ซอสคาราเมลหอมมันหวานเค็มตัดความเย็นของไอติมวานิลาความกรอบนุ่มของมันโถและ
ได้
texture จากโอวัลตินเฟกอย่างอร่อยอ่ะให้สุดใจกับกล้วยหอมบูเล่เขาทำมาได้ดีจริงๆ หอมหวานลงตัวไม่มีเลี่ยนเลยอย่างชอบ
ได้แหละค่ะ
แค่เมนูแรกก็ประทับใจเกินความคาดหวังแล้วต่อกับนมสดโจคาราเมลการประสาน
ไป เป็น
combo กันได้อย่างลงตัวเลย
คาราเมลคือดีมาก อร่อย
เป็นนมคาราเมลที่ถูกต้องถูกใจเด็กอ้วนคนนี้เลยค่ะ ไฮไลท์ที่รอคอยกับ
ให้
bingsu บานอฟฟี่ซูเนื้อละมุนได้ความกรุบกรอบของโอวัลตินเฟรก
บิง
top ด้วยซอสคาราเมล homemade signature สุดหอมมัน และยังมีกล้วยบูเล่เคลือบคาราเมลทุกอย่างพร้อมกันในคำเดียวสวรรค์เลยค่ะไปเห็นบิงซูสีสันสดใสน่ารักแบบนี้จะไม่สั่งไม่ได้แล้วป้าบิงซูองุ่นเคียวโฮที่มีเนื้อองุ่นแท้ๆและ
กิน เหลือบ กับ
honey jelly ให้กินคู่กัน เป็นรสชาติที่สดชื่นและสดใสที่สุดเลยแก้วนี้คือชาองุ่นเคียวโฮที่มีเนื้อองุ่นแท้ๆให้เราได้กินเลยว่ากินชาและองุ่นไปพร้อมกันคืออร่อยที่สุด
บอก
อร่อยนะเอากินรวมกันทั้งหมดแล้วมันอร่อย
ไม่ว่าจะเป็นเมนูใหม่อย่างบานอฟฟี่องุ่นเคียวโฮเมนู
หรือ
signature ที่มีเฉพาะสาขาอารีเป็นสาขา
และยัง
renovate ใหม่ที่ใช้สีเขียวพาสเทลบรรยากาศอบอุ่นนั่งสบายมาลองเลย
ให้ ต้อง
ส่วนซีรีส์ถิงถิง collab กับโจบานอฟฟี่อร่อยจริงต้องลองให้ได้เลยนะ
อะไร